สวัสดีครับน้านาย family ถ่ายสิครับว่าใครมาที่ลานแสดงช้างเราอีกแล้วไอหมูอ้วนพระเอกของช่องน้านายมาอีกแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีหมู
ครับผม
เออครับอย่างน่ารักเหมือนเดิม ไม่รักไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ฮะ
ตอนนี้เฮียกำลังเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนครับ เดี๋ยวเฮียเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวหมูอ้วนจะไปซ้อมเตะฟุตบอล จ้ะเดี๋ยวบอลให้ก่อน
ยังตัวกล้าๆอยู่
อย่างโกโกกาก้ายังยังตื่นเต้นใช่ไหมลูก
ใช่ครับผมใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทีมาที่หนึ่งครับ
นานทีมาทีนึงนานทีจะได้มาเนาะ ไม่เป็นไรงานเยอะงานเยอะก็จะได้มาหาเพื่อนๆก็ งานแล้วก็จะมาทุกวันก็เกรงใจเขา <laughs> มาทุกวันก็เกรงใจ
เพราะว่าน้องเขายังไม่ได้อยู่ในโครงการของช้างแสดง
จะยังไม่ได้อยู่ในในกลุ่มของช้างแสดงเนาะนะครับ ก็มาก็มาได้มาสร้างสีสันได้เรื่อยๆนานๆก็ได้มา
ได้มาฝึกให้น้องเขามีความรู้
ใช่ก็อนาคตน้องก็อยู่ในลานแสดงอยู่แล้วก็ เดี๋ยวพี่ๆเขาโตตัวโตๆใหญ่ๆเขาก็เกษียณแล้ว เดี๋ยวเกษียณแล้ว ครับ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเกษียณแล้ว มีรุ่นใหม่นี่แหละมานะ เหลือน้ำโมด้วยมั้งน่าจะเป็นน้ำโมด้วยแหละน้ำโมกำลังฝึกอยู่ นะ วันนี้พ่อเลินมา พาน้องอ้วนนะครับพาน้องมงคลดาวมงคลดาวดาวมงคลนะฮะมา เทสก่อนลงสนามนะครับผม แล้วเวลาลงสนามเนี่ยเวลาเตะฟุตบอลน้องอาจจะจะไม่ค่อย จะไม่ค่อย อ่า ยังอายอายอยู่นะฮะคือยังอายอายอยู่เนาะเห็นเตะ <laughs> ยังอายอายอยู่ เห็นนักท่องเที่ยวเยอะเห็นเพื่อนเยอะอายอายอยู่ ยังไม่แน่ใจนะ ถ้าได้ซ้อมเนี่ยตุบตับตุบตับเลยถ้าซ้อมเนี่ย
มองอะไร บน
<laughs> หน้าตาเหมือนกับไม่ค่อยพอใจนะมัน หน้าตา ดูดูตาดูตาดูตา
มาเลยไหม
เพื่อนยังไม่มาเลยเพื่อนยังไม่มาเลยอ่ามองหาเพื่อนมองหาเพื่อน ยังสงสัยเอ๊ะทำไมเราอยู่คนเดียวนะ
เฮ้ยเอางัดพร้อมเอา
งัดด้วยงัดด้วยลูก
งัด
งัดด้วยดาว <laughs> มองหา มองหาใคร
มาเลยมา
มองหาใคร นี่ นี่ฮะ โอ้ยดู ดูตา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 ดูงัดดูงัดดูงัดครับงัดงัดเอางัดเอาเลยลูกเอาเอางัดเลยลูกเอางัดเลย งัดเอา เอางัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัด พี่ด็อกมาแล้วพี่ด็อก นี่บรรยากาศคลิปเบื้องหลังอย่างนี้อาจจะไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนนะครับ <laughs> พอดีเห็นพ่อเลินพาน้องดาว เดินผ่านทางนี้พอดีก็เลยจับหยิบโทรศัพท์จับกล้องมาถ่ายเลย อ่ารอรอรอให้เฮียเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับดาว เดี๋ยวให้ให้เฮียหมูให้พี่หมูเขาเคลียร์พื้นที่ก่อน อ่าปรับสนามให้ปรับสนามให้เรียบก่อนจะได้เตะฟุตบอลได้ ดีๆจะเตะฟุตบอลได้แบบไม่สะดุดนะเอ๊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 ะอืม นี่ฮะ ปีนี้ ปีนี้สิ้นงบประมาณนี้ก็น่าจะ น่าจะได้นะเนี่ยน่าจะได้นะเนี่ยน่าจะอยู่ในลานแสดงของเราแต่จะมีเวลามาแสดงไหมน่ะ
ไม่มีครับไม่
นั่นแหละ
เอาหรอกครับแค่มาซ้อมแค่นี้ก็
เออจะมีเวลามาแสดงหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่าน้องติดงานเยอะ
เพราะว่าอยู่บ้านก็แม่แป้งก็แม่เขาก็ตั้งท้องอีก
ใช่ ไอ้แป้ก็ตั้งท้องอีกแล้วก็พ่อเดือน
พี่เดือนอีก
พี่เดือนอีกพี่เดือนก็ไม่มีใครดูแลอีกโอ้
ครับ แล้วก็เวลา เอฟ ซี จ้างออกงานมันจะไม่มีเวลา
ใช่ แล้วก็น้องดาวเวลามีงานก็โอ้ย
ต้องออกงาน
ไม่มีเวลาไม่มีก็ก็เอาแบบนี้ก็ได้อะ
ไปแบบนี้แหละครับ
แบบนี้เนาะมันสะดวกดี
ครับ
ว่า
กลัวไม่มีเวลาให้โครงการเขา
ควาน เอาควานคนเดียวเนาะ
ครับ
ควานเลินคนเดียวด้วยว่าควานเลินคนเดียว แม่วอนก็คงจะช่วยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ พี่พี่เดือนก็แต่ก่อนเป็นนักแสดงเราเนาะแต่เป็นนักแสดงในโครงการเราอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่เดือน
ใช่ครับผมใช่ ไปเรียนเป็นหนุ่มแล้ว
ก็เป็นหนุ่มแล้วก็มาไม่ได้วางมือแล้ววางมือแล้วเหมือนกับอีกไม่นานนั้นนายก็คงจะวางมือ
วางมือแล้วให้น้อง
<laughs> คงจะวางมือ
ไม่เป็นหนุ่มใช่
เออวางมือ แต่วางมือไว้แล้วแหละวางวางมือเรื่องช้างไปแล้ว
เออ
แต่จะวางมือเรื่องการเป็น เอฟ ซี เอ็ม ซี นี่แหละ
เออเออ
<laughs> โอ้เพลงอย่างนี้ก็เดาได้เนาะ โอ้ย เดาได้ทุกอย่าง
เฮ้ยโอ้ยหาวนอนเหรอ
โอ้ยดูฮะ
เฮ้ย
ขี้เกียจอ่ะ
โอ้ยหาวนอนหาวนอน
ขี้เกียจหาวนอนอ่ะ หาวนอนอ่ะหานอนอ่ะ
สปิริตช้างแสดงไม่ต้องกลัว
ครับ
มาหาวนอนได้ไง
หานอน <laughs> ช้างแสดงนี่ คือแรกๆก็จะจะขี้ข้านก่อนแล้วเนาะอันดับแรกมา
เออ
พอได้เจอเพื่อนแล้วตื่นเต้นแล้ววันนี้พอได้เจอเพื่อนก็อ๋อเนี่ยโอ้งาใหญ่นะเนี่ย โอ้ฟันช้างฟันน้องดาวดูฟันน้องดาว
ฟันฟันหน่อยบน
ดูฟัน
ฟันหน่อยนึกฟันหน่อย
โอ้ใครไม่เคยเห็นฟันน้องดาวครับวันนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่ไม่เคยเห็นฟันน้องดาวครับวันนี้ได้เห็นฟันน้องดาวแล้ว
ถูกใจ เอฟ ซี เลย เอฟ ซี บอกว่าได้ได้ไปดูเอ่อดูช่องน้านายนะ
อ๋อขอบคุณแม่
แต่ว่าพ่อดาวไม่ไม่มีเวลาถ่าย
ใช่ครับพ่อดาวก็ ก็
จับช้างด้วย
ใช่ครับ น้องดาวก็ยังอยู่ก็ไม่ไม่ไม่วอนก็นานๆก็ได้มาทีเนาะนะครับเอาอย่างนี้ก็เวลาน้องดาวมาก็จะเนี่ยจะรีบคว้าโทรศัพท์คว้ากล้องมาถ่ายให้ชมนะครับผม
ก็ดีแล้วแหละ เอฟ ซี จะได้ดูด้วย
อ่า ใช่ครับ
ตามไปด้วย
ใช่ก็น้องดาวได้เหมือนพระเอกช่องของนานายอยู่แล้ว <laughs> กลายเป็นพระเอกของช่องนานายเลย
ช่วยกันครับ
ครับผมขอบคุณ
ยอด sub ยอดติดตาม
ครับ
นะครับช่องนานาย
ขอบคุณพ่อเลินด้วยนะนะครับที่ ให้น้านายได้ถ่ายเก็บบรรยากาศได้แบบ
ครับ ได้ให้ถ่ายทุกช่องเลยครับ
ตามอัธยาศัยเลยเนาะนะฮะได้เลยแต่ไม่มีเวลาไปถ่ายที่บ้านแค่นั้นเอง
เราก็เหมือน เราก็มีเออเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผม
เฮ้ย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 มันเต้นมาได้เด้ง
เพลงนี้มันเต้นไม่ได้ลูก <laughs> เอาที่สบายใจครับแบบไหนก็ได้น้องดาวทำได้หมด น้องดาวใส่บาตรทุกวันไหมครับตอนเช้า
ใส่บาตรครับ
ทุกวันเนาะ
ก็บางวันก็ถ้าวันไหนติดธุระก็คงไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้เนาะ แต่เห็นแต่เห็นคลิป ทุกวันแหละเกือบจะลงทุกวันเนาะ
นะ
เห็นคลิปทุกวันนะเกือบใส่บาตรนะ
ครับ
อ่ะทำบุญทำบุญน้องดาวก็เป็นสัตว์ที่
ยินว่า
เป็นสัตว์ใหญ่ด้วยทำบุญ
แต่ก่อนเนาะรายได้ของพวกผมก็ไม่ค่อยมีตั้งแต่มีน้องดาวมาบารมีก็มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตครอบครัวก็อยากหมั่นทำความดีแล้วก็ทำ
ใช่ ครับผมใช่ ใช่ได้เลยครับผมนี่ฮะก็คือ
เหมือนกับเหมือนกับเราแอบอยากกินกล้วย
เป็นการตอบแทน ใช่
ถ้าเราไม่ปลูกนะ มันก็ไม่ได้กิน
เราก็ไม่ได้กินครับผมใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าปลูกไว้เฉยๆถ้าเราไม่ดูแล
ไม่ดูแลอีกก็
มันก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
ใช่ครับมันต้องมันต้องเอื้อเฟื้อมันต้องไปด้วยกันได้มันต้อง balance ด้วยกัน
เหมือนกับน้องดาวนี่แหละครับก็ถ้าเราไม่เอาเก็บความรู้ในที่การแสดงไม่เก็บความรู้กับ
ใช่ ใช่
เพื่อนๆ
ใช่
น้องดาวก็ไม่ได้
น้องดาวน้องดาวก็ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงใช่ไหมอันนี้น้องดาวต้องมีสังคมเป็นสังคมของเขาอยู่แล้วคือสังคมเป็น
ใช่
อ่าเป็นเพื่อนแสดงด้วยกันรุ่นเขาเนี่ยเขาก็อยากจะมา
ใช่
หารุ่นรุ่นเขาเหมือนกัน
นะไม่จับกล้อง
นะบาง บางครั้งบางทีเขาก็เงาเงาเห็นเพื่อนเขาก็มีความสุขเนาะ ช้างนั้นเป็นสัตว์สังคมนะเหมือนกับคนเรานั่นแหละนะครับเหมือนคนนะช้างเป็นสัตว์สังคมเขาอยู่ด้วยกันเป็นโขลงอยู่ด้วยกันเป็นฝูง เขาเห็นเพื่อนกันเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้วเวลานั้นเขาจะ
ใช่
ใช้งวงไปสัมผัสไปดมกลิ่นกันเนี่ยนี่นะเป็นการทักทายกันนั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างน้องดาวเนี่ยถือว่าเป็นช้างที่ เชื่อเลยนะเป็นช้าง ช้างเด็กที่น่ารักนะ
ครับที่เล่น
คือ ดูความแตกต่างอาจจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนไม่เหมือนคือน้องสามารถที่ไม่ต้องสั่ง
ช้างแต่ละตัวแต่ละเชือกก็มีความน่ารักแตกต่างกัน
ใช่ ได้ไม่ไม่ คือเราไม่ได้สั่งแต่เขาทำเองอย่างเวลาใส่บาตรเวลางอนเขาก็จะตีลังกาเขาก็นอนเล่นอย่างเงี้ยเป็นตามภาษาเด็กๆนะ
ภาษาเด็กช้างยังเด็กอยู่
ตามภาษาเด็กใช่ยังเด็กมันก็เหมือนเด็กน้อยแหละ
พอโตขึ้นเขาก็จะนิ่ง
ครับ โตขึ้นเขาก็อีกแบบหนึ่ง
แบบหนึ่ง
นะเป็นทีละ step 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 ไป
ใช่ แล้วก็ขึ้นกับควานช้างด้วยถ้าเรา
ใช่ ควานช้าง
ตามใจเขามากเกินไปก็ไม่ดี
เอาใจใส่ขนาดไหนดูแลเขาขนาดไหนตามใจเขาไปหรือเปล่า
ใช่
เป็นพ่อแม่รังแกฉันหรือเปล่า
อันไหนอันไหนไม่ดีเราก็ตักเตือนบ้าง
ครับสั่งสอนเหมือนกันครับดูแลเนาะ
ใช่
ก็เวลาไหนที่น้องอาจจะซนเกิน
ใช่
ก็มีการตักเตือนมีการดุด่าว่าเหมือนกันครับเหมือนกับเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเรานี่แหละนะครับช้าง
ใช่
ช้างเราไม่ไม่ใช่ว่าช้างเป็นเป็นลูกน้อง
ใช่
ช้างไม่ใช่เป็นเป็นทาส
ผ่านหน้าที่ ใช่
ช้างไม่ใช่เป็นขี้ข้าแต่ช้างคือสมาชิก
ครับ ในครอบครัว
คนในครอบครัวนะครับผมนะฮะช้างนะครับ
ใช่ครับ
นะก็ดูแลเหมือนกันยามเจ็บ ควานนี่เจ็บกว่าช้างอีกนะนะฮะนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแหละ นะครับ เวลาช้างเจ็บช้างป่วยเนี่ยโอ้ยทรมานนะฮะทั้งช้างทั้งควานนี่แหละนะฮะดูแลกัน อ้าวเข็นรถเข็นนะสองเข็นเข็นกับยาง รถประจำตำแหน่งน้านายนะเนี่ยอะไรรถ เข็นรถประจำตำแหน่งน้านายหน่อย โอ้ มาแล้วมาแล้ว เอามาแล้วครับโอ้ไปแล้ว รถประจำตำแหน่งน้านายลองขับดูซิเป็นยังไง นิ่มไหมลูกนิ่มไหมนิ่มไหมดาว <laughs> น้าดาวบอกว่านิ่มมากเลยน้านายนิ่มมากเลย นี่ก่อนการแสดง ของช้างครับการแสดงช่วงเช้า นะพ่อควานเลินก็จะพาถ้ามีเวลานะพ่อควานก็จะพามา ซ้อมมาฝึกนะครับมา ที่ลานแสดงช้างเรานะครับเวลาเขามีเวลานะนะครับ เพราะว่าน้องดาวนี่ก็ติด งานเยอะนะครับน้องดาวเป็นช้างที่ดาราที่ติดงานเยอะนะฮะ เออเก่งมากเลย เท่ด้วยเออ เยี่ยมมากมากเลย <laughs> ว่าว่าธรรมดาได้นี่ โอ้ <laughs> ดำเลยลูกดำเลย เออโอ้ ซื้อไว้ให้สักคันหนึ่งมั้งนี่แม่ เอฟ ซี เห็นไม่ใช่แม่ เอฟ ซี จะซื้อให้ <laughs> เออ ทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างน้องดาว มาเลยโอ้ ขับรถประจำตำแหน่งน้านาย ซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับซ่อมแล้วซ่อมอีกในรถนี่ เอ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ช้างเข็นรถเข็นเด็กน้อยไม่เคยเห็นเลย เนี่ย ธรรมดาที่ไหนครับท่านผู้ชม เออถึงที่อย่างปลอดภัยแล้วก็ ไม่มีบุบไม่มีขูดขีด สียังเหมือนเดิม เออดูน้องนักเรียนมาแล้วครับ <laughs> ทักทายเด็กๆทักทายเด็กๆนะทักทายทักทายเพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันนะเนี่ย รุ่นราวคราวเดียวกันนั่นน่ะป้าดาวเอาไปซ้อมเตะบอลเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเตะจริงๆแล้วจำไม่ได้ <laughs> เออ อ่ะเดี๋ยวซ้อมบอลก่อน
น้องๆที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็นะครับเลือกที่นั่งได้เลยนะครับตรงกลางยังว่างอยู่นะครับ มาถึงก่อนก็นั่งอาจารย์ตรงกลางก่อนเลยนะครับ นั่งอาจารย์ตรงกลางก่อนเลยลูกนะครับตรงกลางก็ชมได้อรรถรสที่สุดนะครับอยู่ด้านหน้าตรงกลางนั่นแหละ
เดี๋ยวตั้งฟุตบอลให้ดาวก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวได้เลยครับ
อ่าโอเคครับ
ฝันว่าเธอมีฉันนั้นอยู่ข้างกาย คอยปลอบใจปลอบฝันวัน
โชว์เดียวครับโชว์เดียวครับ ดาวมงคลโชว์เดียวครับโอ้
กำลังใจจากคนไกลส่ง
ผู้รักษาประตูเฮียหมูครับเฮียหมู อ้าว
คือเพลงแทนใจนะเออ มอบแด่เธอได้ฟังจากคนแดนไกล
หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ย เป็นไรท่านเป็นไร อ๋อ อ่า แหม โดนแค่นี้ ทำเป็นงอน <laughs> เอาเอาหนึ่งสองสามเร็วดิ เอ้ย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
อ่ะมาถึงแล้วนะครับหนึ่งโรงเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านพรหมไพรนะครับจากอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับ
อ่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็ ให้รับชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับให้หายคิดถึงน้องดาวครับวันนี้น้องดาวมาลานแสดงนะครับ
มาขอลอง ก่อนเลยครับผมนะครับมาขอ ก่อนเลย เรียนทีมงานตรงกลางก่อนได้ลูกนะครับตรง
อ่าเดี๋ยวรอชมไลฟ์สดกันนะครับผมอ่า น้องดาวมาซ้อมก่อนเฮ้ยจ้าโอ้โหเฮียเฮียเฮีย
ครบที่สุดนะครับ
ครับ ครับครับผมอือ อ่าเดี๋ยวไปเอาให้
ต้องออมเพื่อนางเพื่อ
อ่าครับเดี๋ยว
ที่เรา
นานาย อ่าขอตัว ไปทำงานก่อนนะครับผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดครับไลฟ์สดครับวันนี้รอบเช้าแน่นอนครับสวัสดีครับ